มองไม่เห็นวะ
อุ้ย
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ย
สวย ดียังเจ็บ ช่วยเจ็บหน่อย โอ้ยเอาเอาเอาไป เจยิงไปเออนั่นแหละ เอ่อข้างหลังปะวะ
มาตามมาตามมาตามมา
ระวังนะ ระเบิดอยู่ตรงเจเจกดวางเลยวางวาง
เลขสี่เจ๊
วางอยู่วางอยู่
นั่นแหละ
เอ้ากูทำ
อะไรอะแบงค์วาไปไหนอะ
เอ้าคือ
แบงค์มันมาแล้วแบงค์มันมาแล้ว
ดูแล้ว
เออนั่นแหละหน้าสโมกมึงสองตัวเลยเฮีย ต่อยไปต่อยไปต่อยไป เจเจยิงเจ
กดอีสองครั้งกดอีสองครั้ง ปึ๊บกดอีก ปึ๊บ
โอ๊ย กดไปหามันทำไม
ไม่ได้ซีมันไม่ใช่แรง ถึงเป็นแรงกูก็ไม่ซี
ตีเป็นที่ตัวไก่ทั้งสองตัว
เออ วิ่งเล่นทั่ว map เลยอะแม่ง
เฮ้ย
เล่นทั่ว map เนี่ย
There they are.
น่าจะไป
เฮ้ยใครเบียด แบงค์อยู่นี่
อะไรอ่ะกูหลบแล้วนะ
เอ
มึงทะลึ่งนักใช่ไหมพวกมึงอ่ะหืมหืม
เออเอามันดิ
ไม่ไม่ หลังมา วางก่อน
วางวางวางก่อนวางเลยวางเลย มันเห็นพี่มันเห็นพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางเปิดไง
เฮ้ยไอสัตว์
ของขึ้นว่ะของขึ้นว่ะจังหวะเนี้ย เอามัน เออ นี่ไงมันต้องเล่นอย่างนี้ เคลียร์ไซส์ให้แค่นั้นแหละ
ทำอะไรกิน
เล่น Valo กันอยู่
อ๋อผมเล่นโอเวอร์วัตอยู่
เอาเล่นโอเวอร์วัตเหรอ
ใช่ครับ
เกินปุยมุ้ยเอ้ย no no มึงมาวางระเบิด no มึง no กลับมาเฮ้ยฮัลโหล no มึงอะออกไปทำไม โอ้ย no
เอาวางระเบิดเหรอ
เออออกไปทำไม โอ้โห จะบ้าตาย ต้องเวลสูงสูงหรอมันถึงจะมีตัวละครเพิ่มให้อ่ะ
ต้องทำภารกิจเอา
โอ้ทำภารกิจ
มันจะเลื่อนเป็นเป็นเวลเอาอันเนี้ยโอ้โหเฮียแล้วเจอเวลโอ้โหมึงดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวทำไมเจอเวลโหดจังอะ
ไม่
เฮ้ย
เกินปุย
ไอ้เหี้ยเจอเวลลอยอ่ะ
เกินปุยมุ้ย
ตุ่มเฮียอะไรมาให้กูเนี่ย
ตัวเดียวกัน
เจอ
ตัวเดียวกัน
ฟินิก
อะไร
ฟินิกเรา smurf พี่
There are better ways to survive than your
อะไรนะ
ฟินิกเรา smurf
อ๋อโอเค เออโอเคโอเค
อะไรวะด่านนี้ไม่เคยเจอ
ดันไม่
ไปไหน
โคตร
A B
เกลียดเลย
เจฟไปไหนเลือกเลย อุ้ยตัวเจฟเท่ว่ะ <laughs> แล้วตัวเจฟมีประโยชน์อะไรวะเนี่ย
เลย
ไปไหนอะ
เพิ่มเพิ่มเลือดไง
เพิ่มเลือดไงเวลายิงปุ๊บแล้วมันมันดูดเลือดได้ไง
ไปไปไซส์ไหนไซส์ไหน
ไปไหนไปไหน
ทำให้ตาบอดได้
โอ้ยระเบิดทิ้งดูตรงเลย
ระเบิดมาเอาระเบิดมาเอาระเบิดมา
ระเบิดให้นนท์ระเบิดให้นนท์
เจเอาระเบิดมาเจอยู่นี่
กดยังไงอะ
กดเลขสี่กด G
แล้วไงต่อ
กด G กด G
กด G ไม่ทันละ
I got you. Enemy spotted B.
ไป
โอ้โหโหเขาบุกโหดมาก
Reloading.
แม่ง Sheriff
Reloading.
เจออะไรเนี่ย เอ้าพี่โน่ไปไหนอีกอะโดนมีด
Down B.
พี่โน่กู เอ เอฟ เค
อีกแล้วเหรอ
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 พี่โน่กูไปไหนอะหายอีกแล้ว
Time to hunt.
หายอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ my god
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลยเออ
เดี๋ยวกลับมาเอ้ากูตายแล้วเหรออีกอะ
เออกูกลัวจะเป็นอย่างนั้นอะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
Hermanita.
ทางนี้เหรอ
อย่างนี้แหละ
ตัวเจไม่
มาละ
เท่อะ
มันมา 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 มองไม่เห็นวะ
อุ้ย
Reloading.
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ย
สวยดียังเจ็บช่วยเจ็บหน่อย
Spotted A.
โอ้ยเอาเอาเอามาเจยิงไป เออ นั่นแหละ เอ่อ ข้างหลังวะวะ
มาตามมาตามมาตามมา
ระวังนะระเบิดอยู่ตรงเจ เจกดวางเลย วาง วาง
เลขสี่เจ๊
วางอยู่วางอยู่
นั่นแหละ
เอ้ากูทำอะไร
อะไรอะแบงค์มึงวาไปไหนอะ
เอ้าคิดว่า
แบงค์มันมาแล้ว แบงค์มันมาแล้ว
ดูแล้ว
เออ นั่นแหละ หน้าสโมกมึงสองตัวเลยเฮียต่อยไปต่อยไปต่อยไป เจ เจยิงเจ
กด E สองครั้งกด E สองครั้งปึ๊บกดอีกปึ๊บนี่
โอ๊ยกดไปหามันทำไม เย้
ต้องอย่างนี้ดิเย้
กดไปหามันแล้วก็ตายเองอะนะ
ไม่เจต้องแดดแบบแดดแดดไปฝั่งไหนก็ได้ไม่ให้ไม่ได้แดดไปหามันอะ
ต้องห้ามกด W เจ๊เจ๊ต้องกดแค่ D กับ A แล้วแต่เจ๊จะเลือกฝั่ง
อ๋อ
แต่ถ้า ulti ถ้า ถ้า ulti มันอะมันจะเป็นปามีด
กดยังไงปามีด
ไม่มันต้องให้เต็มหลอดก่อนตัว X อะ
แล้วพี่กูมาอย่างไงไอ้เหี้ย
เออหายไปเงียบเงียบกิ๊บ
หายไปแล้วโอ้โห
Healing you. Inside.
อันนี้นะตาบอดนะตาบอดไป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 
ไปไปไป
บอดเจ๊ตาบอดสวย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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
วอให้แล้วไป
เข้าไปแผ่นเลย
วางแล้ววางแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยหลังมา
วางแล้ววางแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่ข้างหลังอะสองตัวกี่ตัววะน่ะสองตัวปะวะ
ตายตายตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วยาวเลย
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
ตรงมึงไอ้ไอ้แบงค์ไอ้เจฟตรงไอ้เจฟตรงไอ้เจฟ
เจ๊ช่วยดิ
นี่นี่อยู่
มันมันน้ำแข็งเจเจเจหลบเจ
หลบแล้วหลบแล้ว
ไอ้น้องตัวไอ้น้อง
เย้
ตายเถอะน้อง
Me in the eye. It helps with accuracy.
ข้างล่างนี้มันโดดไปได้ไหม
ไม่ได้ โดดไปไหนก่อน
ใจเย็นๆพี่
จะโดด
ยังไม่ทันเล่นยังไม่ทันได้เล่นเลยจะฆ่าตัวตายแล้ว
พี่จะโดดไปไหนก่อน
ผมไม่รู้นึกว่ามันโดดได้
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย
หลบไม่ทันไอ้เหี้ย
อุ้ย
Spike down. Attacker spawn.
ชื่ออะไรอ่ะ
เหมือนหูหนวก
พี่ตรงเจมีปืนตรงเจมีปืน
โอ้โหกระสุนหมดไอ้เหี้ยร้อยสิบห้า Viper
สวย
Viper Viper ร้อยสิบห้าหลังมึงอะเทป
โอ้ยสวย
ไงล่ะ
เจ็ดไอ้เหี้ย
บอกแล้วอย่าให้เจ็บอย่าให้เจ็บกูออกอย่าให้เจ็บกูโมโห
อ่ารัดว่าว้าวเกินไป
Deep breath. Scanning ahead.
มีตัว
เฮ้ยมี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 โฉมเชือกมา
Right here.
Got him.
ไปเชือกกู
เฮ้ยพี่เจฟแม่นว่ะ
อุ๊ย
ไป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 
ตรงท่อตรงท่อสองตัวเมื่อกี้เนี่ย
Right here. Spike planted.
หลังมาเปล่าหลังมาเปล่าใช่ป่ะ
Right here.
ไม่มา
อะไรอ่ะมันไม่ตาย
ข้างบนข้างบน
Enemy removed.
เฮ้ยเจ๊โดนอะไรวะ
สวยเจ๊
เรียบร้อย
ไอ้ยี่ยิงมั่วๆเนี่ยกูดูอยู่นั่นเจ๊เจ๊วิ่งเข้าไปเจ๊มันจะฮิวเจ๊วิ่งเข้าไปเลย
My smokes can block the enemy's line of sight.
เจ๊เห็นเมื่อกี้เจ๊ต้องวิ่งเข้าไปนะ
Move.
ไม่เมื่อกี้มองไม่เห็นไงอยู่ดีมันปลาอะไรปลาก็มองไม่เห็นเลย
น้อยนับมาเลยไปเก็บระเบิด
ผมเอง
โดนพี่โน่เล่นปืนอยู่
Forward.
Revealing area.
มาอีกแล้ว
Cover going out.
โอ้โหกูยิงขนาดนี้ยังไม่ตายจ้ะ
Jackass.
ไปพี่ผมไปเอาผมไปเอาปืน
นี่ยังไม่ตายข้างบนอีกสองหิว
พี่ต้องยิงให้โดนตัวมันพี่ผมบอกว่าให้กดเล็งแล้วก็กดอะไรวะกดเล็งแล้วกด control พี่แล้วก็กดยิง มันจะยิงตรงกว่า
Stim beacon down.
No charges. Reloading.
เล็งแล้วมันจะยิงหัวให้เหรอ
Reloading.
ไม่มันไม่ยิง
ฮิวหน่อยเจ๊ตัวอีอีหน่อย
อยู่ที่ตัวพี่ไป
เอ้าอยู่ตัวเองด้วย
ฮิวยังไงล่ะไม่รู้
โอ้ my god เฮ้ยหลังมา
พี่พัน
อุ้ย
Spike down A.
หลังหลังเจ๊หลัง
No charges left.
ไหน
ผมสโมกให้แพน
หลังเรามาหลังเรามาเมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่มันอยู่
บนบน
แพนเลยเจ๊แพนเลย
แพ้เลยแพ้เลย
เฮ้ย
คืออะไรวะ
จะฟันมัน
เจ๊แพนเลยเจ๊ระเบิดอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ต้องละไม่ต้องละรอรอยิงดีกว่าข้างบนหัวข้างบนหัวตรงนี้
ยิงยิง
โอ๊ย
ยิง
เปลี่ยนกระสุนมันหมดอ่ะ
หลังแบงหลังเออออกมาแล้วมั้งซ้ายซ้ายสุดสวย
กระสุนมันหมดอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เจอยู่ตัวเองเจ๋ บ้านเราด้วย
เยสกวนแถบไปสองตัวไอ้เหี้ยคือตึงจัด
ไปเอบ้างไหม
ไปไหน
ไปเอมั้ง ก็มันเหงา
แม่งเอ้ย skill ไม่ได้วะเหี้ยอยู่นี่เหรอวะเหี้ย
ไงสแกนให้เรา
ตัดสแกนกลับไปที่ฐานฮัลโหลอุ้ย
เฮ้ยระวัง
เจ๊คว้าง
เอาได้เจ๊ฟังไหมอะสโมกกูขึ้นข้างบนไปไอ้
ขึ้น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 
มาแล้ว
เฮ้ยมันยิงได้ว่ะเฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
วางแล้วนะวางแล้ววางแล้ว
อ่าอ่า
วางเลย
เหี้ยมันเห็นกูละ
เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห
ขอบคุณนะโน่หลังโน่หลังมายิงตัวนี้ดิยิงตัวหลัง
เจ๊ระวัง
อันนี้ฮิวลิงข้างบนเปล่า
เออมันยิงหัวด้วยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปุ้ยพี่โน่ยิงหัวว่ะ
ไอ้กลัวจริงแค่นั้นแหละ
เฮียเขาโด
ขึ้นข้างบนเปล่าวะ
โอ้โหเฮีย
อยู่นะเคียวเจ็บ
รู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้ว
เจ้ล่วงแล้วนะมันอยู่ตรงเจ้ตรงเมื่อกี้
เยอะ
ไปละอยู่ละ
ว้าว
ไอ้เหี้ยเจยาโคตรเยอะไม่ตายแล้ว
Match point.
แมตช์พอยต์จ้า
ยิงไอ้เย็ด
The eternal rest.
รอบ
ตาย
ขออนุญาตวัดซีนะครับผมขออนุญาตวัดซีนะครับผมผมอดออมมาตั้งนานนะโอ้โห
นี่ไงมาแล้วมือมาแล้วเนี่ย
ไปซื้อกันมาอย่างนี้นะพี่
มือ
ไอเมอร์เหรอ
สวัสดีเมอร์
สวัสดีครับ
มาเลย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 
ไม่ได้ยินเสียงมือเลยวะ
เมอร์เสียงเบามาก
จ้าซื้อปืนอื่นผมจะวัด
อะไรครับ
ไอ้ เหี้ย
โอเค
โอ้
เมอร์มาช้าเมอร์
อะไรนะครับ
เฮ้ย
เมอร์มาช้า
อะไรวะเคลียร์ไซส์ให้แค่นั้นแหละ
ทำอะไรกิ
เยอะ
เล่นวาโลกันอยู่
อ๋อผมเล่นโอเวอร์วัตอยู่
เอาเล่นโอเวอร์วัตเหรอ
ใช่ครับ
เกินปุยมุ้ยเอ้ย no no มึงมาวางระเบิด no มึง no กลับมาเฮ้ยฮัลโหล no มึงอะออกไปทำไมโอ้ย no
เอากูวางระเบิดเหรอ
เออออกไปทำไมโอ้
จานหลังมา
จะบ้าตาย
โอ้ยหลัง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 ยาวยาวยาว
เจ๊เจ๊สายเจ๊เจ๊เจ๊หลังหลังหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาง
มาแล้ว
ยิงมัน
เออ ชนะ ไม่คือคือบอกว่า no no กลับมา no มาวางระเบิดไม่ไม่ไม่ฟัง
วิ่งใส่อย่างเดียว
เอาได้ยินว่าได้ยินว่าระเบิดระเบิด
ระเบิด ให้พี่อย่าวางระเบิด
โอ้ยกูปวดหัวกันโน่ว่ะ โอ้ยปวดหัวเลยอะ
โอ้ my god
แล้วก็คือแบบวิ่งไปไม่ฟังเสียงใดๆทั้งสิ้นนะแบบโอ้ยโนเอ้ย
ระเบิดจะระเบิดแล้ว
ไม่ใช่
จะหลุด
โอ้ยเหนื่อย